ฮัลโหลสวัสดีครับผม วันนี้มา present สัญญาณกันขโมยรุ่น Super Two Way ที่มีรีโมทสองตัวครับผม มีสองตัว ติดตั้งกับรถ ที เอ็น ที สองร้อยห้าสิบ ตอนนี้ได้ติดตั้งไปแล้ว รถยังใหม่เอี่ยม ครับผม ตอนนี้จะมาสาธิตการใช้งาน รีโมทตัว two way นี้มี สี่ ปุ่ม แต่ทำหน้าที่ถึง สิบ ฟังก์ชัน มีล็อก คลายล็อก อ่าถ้ากลัวเสียงดังหนวกหูคนอื่น สามารถล็อกเงียบได้เลยกดแช่ ครับ ถูกรถไม่ร้องครับผม แต่รีโมทจะร้องจะสั่น พร้อมไฟเลี้ยวครับอยากมันจะร้อง ครับผมร้องได้สั่นได้ครับ พร้อมไฟเลี้ยวกระพริบนะครับผม ครับ สามารถสั่งสตาร์ทได้ด้วยรีโมทคอนโทรลโดยไม่ต้องใช้กุญแจ กดสองทีไปได้เลยนะครับผมไม่ต้องคอย หลังจากเราจอดรถแล้วสามารถดับเครื่องได้ด้วยรีโมท ครับเรายังไม่ได้ล็อกนะครับ สิบห้าวิเขาคอยเราล็อกอยู่แต่ถ้าเราไม่ล็อกสิบห้าวินาทีจะล็อกตัวมันเองโดยอัตโนมัติคอยแป๊บนึงนะครับผม ครับล็อกแล้วครับ ตอนนี้ใครมาถูกรถมันก็จะดัง ใครล็อกแล้วครับ ทุกๆสิบห้าวิครับหลังจากระดับเครื่องแล้ว รีโมทจะล็อกตัวมันเองอัตโนมัติ ครับสามารถจะตั้งหรือจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับถ้าไม่ใช้ auto lock ก็คือกดยกเลิกฟังก์ชันนี้ สั่งลาสองทีครับผม ครับยกเลิกฟังก์ชัน auto lock ระบบนี้มีระบบแบตเตอรี่สำรอง ถ้าถูกตัดไฟแล้วจะว่าตัดหรือช็อตไฟเลี้ยว สัญญาณกันขโมยจะทำงานทันทีครับ ดูนะครับผมวันนี้ผมจะล็อก ล็อกเงียบก็ได้ครับล็อกดังก็ได้ ครับล็อกดังครับ ถ้ารถถูกตัดไฟทั้งระบบเอาตรงนี้แหละครับผม ครับ ไม่มีแล้วครับ ทำงานได้ ครับแยกออกจากกันแล้ว มันจะมีระบบตัดไฟแจ้งเตือนทันทีนะครับผม ครับมีแบตเตอรี่สำรองเฉพาะรุ่นนี้นะครับในประเทศไทย ตัวรีโมทให้สองตัวแต่ตัวรีโมทถ้าหายหรือเสีย สามารถสั่งซื้อได้เฉพาะตัวรีโมท ไม่ต้องยกชุดครับผม และรีโมทจะก๊อปปี้กันไม่ได้ ครับผมครับรายละเอียดมากกว่านี้ก็ติดต่อ TEXNO นะครับผม